คนค่ะคือตอนนี้เรากำลังไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าบีมันแกล้งเรานะคะทุกคน มันแกล้งเพื่อนทุกคนในพักเลยค่ะว่าตอนนี้มันไม่เห็นหน้าเรานะคะตอน
เออถ่าย
ค่อยเจอกันนะคะ ตอนนี้ขอขับรถก่อน ตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เรา ตอนนี้ทรงผมเรามันไม่ใช่ทรงเลย
เราจะขี่แล้วนะคะทุกคนเพราะว่ามันเล็ก
ใช่ค่ะเราซิ่งอยู่บนล้อนะคะ
เนี่ยดูดิ
ตอนนี้ทุกคนแบบเป็นโรคหัวใจนะคะ ทุกคนในพักเลย จะตายนะคะ
การตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะขอสัมภาษณ์
เป็นลมค่ะ อยากด่าคนมากเลย
มันทำอะไรไว้คะในวีรกรรมมัน
หวนส้นค่ะ
อุ้ยแสงสวยมาก คุณจะทำอะไรคะ
เราจะหยุมหัวมันให้เพื่อน
มันอยู่ไหน
ไม่เอาแบบบอกมันเจ็บหัวแล้ว
คุณจะทำอะไรมันคะ
เดี๋ยวมันเจอคลิปกูบอกเลยมึงบอกเลย
เดี๋ยวมึงเจอมึง
มึงทำอะไรไว้
เดี๋ยวมึงเจอตอนเย็น
ก็กูยังไม่รู้ไงกูบอกรอเขาประกาศไง ผิดตรงไหนวะ
อันนี้
ประกาศว่าใครจะได้เป็นมิสยูนิเวิร์ส
ไม่หนูไม่อยากลองเดี๋ยวมาตก ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะพวกคุณทำอะไรกัน เราจะดูฝั่งนี้แบบนี้เหรอ ความรู้สึกตอนนี้ค่ะ
โหมึงใส่สีอะไรเนี่ย
ไปแกล้งเพื่อนบีมทักไปแกล้งเพื่อนเร็วๆ
กูบอกเลยว่ากินชาบูอร่อยแล้ว
เป็นมาห่าง
เย
เราชนะเท่าไหร่อ่ะ
้เท่าไหร่
ร้อย
โอ้
ของฝั่งเรา600ฝั่งนั้นน่าจะ190
โอ้โห
อ๋อทำไมคะแนนของเราเยอะจัง
เกิน
อย่างนี้มาก